ถ่ายน่าจะไม่ถ่ายนะ
นะครับโอเคครับ
ผมเห็นกันผมได้ยินเสียงคนเลยวิ่งมาดู เข้าใจหมดแล้วนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงครับผม อยู่กับผมน้องปี๊ดแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงนะครับ มีอุบัติเหตุบนถนน3245นะครับผมวังขยงมุ่งหน้าเข้าปลวกแดงนะครับปากทางเข้า โรงกระทะนะครับผมก่อนถึงซีเคพลาซ่าปลวกแดงนะครับขณะนี้ผู้บาดเจ็บนะครับผมอยู่ณจุดเกิดเหตุนะครับท่านที่ใช้รถใช้ถนนมุ่งหน้ามาจากวังขยงโค้งเจ็ดโปกนะครับเขาน้อยระมัดระวังด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแก่เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ณเวลานี้นะครับผมเป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์นะครับ โอ้โห ชนกับรถอะไรพี่ ชน
เขาชนกับรถเก๋งแต่ผมไปไม่ได้
ชนนู้นใช่ไหม อ๋อโอเคแป๊บหนึ่งนะพี่เนาะ นี่ครับเป็นจักรยานยนต์กับรถยนต์เก๋งนะครับบาดเจ็บหนึ่งรายเป็นชายนะครับผม ตอนนี้กำลังทำการเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับโดยมูลนิธิอาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับ ท่านที่ใช้รถใช้ถนนมุ่งหน้ามาจาก วังขยงโค้งเจ็ดโปกหรือเขาน้อยนะครับบนถนน3245ระมัดระวังด้วยนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับแก่เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปลวกแดง ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ณเวลานี้นะครับเป็นจักรยานยนต์คันนี้นะครับ โอ้โห เวฟนะครับเป็น Honda เวฟสีน้ำเงินดำนะครับผม1กไก่มม้ากรุงเทพมหานคร5437 1กไก่มม้า กรุงเทพมหานคร5437นะครับผมผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งราย ขณะนี้กู้ภัยปลวกแดงได้ทำการเคลื่อนย้ายกำลังจะส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับ เป็นจักรยานยนต์กับรถยนต์เก๋งนะครับชนเข้าประตูด้านหน้าเลยนะครับผม โอ้โห ขอให้ผู้บาดเจ็บนั้นปลอดภัยนะครับผม กำลังจะเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับท่านที่ใช้รถใช้ถนนหลีกเลี่ยงเส้นทางให้รถกู้ชีพของโรงพยาบาลปลวกแดงด้วยนะครับกู้ภัยปลวกแดงนิดนึง นะครับกำลังจะทำการเคลื่อนย้ายนะครับผม เจ็บเยอะอยู่ นะครับเป็นชายหนึ่งรายครับผมกำลังทำการเคลื่อนย้ายนะครับหลีกเลี่ยงเส้นทางให้รถกู้ชีพ140ของกู้ภัยปลวกแดงด้วยนะครับผม เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์กับรถยนต์เก๋งนะครับผมในที่เกิดเหตุบาดเจ็บหนึ่งราย กู้ภัยปลวกแดงเข้าทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงแล้วนะครับล้อเป็นเลข8เลยครับผม นี่ครับ โอ้ยแรงมาก นะครับขอให้ ปลอดภัยนะครับขอให้ผู้บาดเจ็บปลอดภัยนะครับผมเป็นเวฟ100คันนี้นะครับเวฟ125นะครับสีน้ำเงินดำนะครับผมเวฟ100สีน้ำเงินดำใครเป็นเพื่อนเป็นญาติหรือใครรู้จักนะครับผม นี่ครับเป็นกำลังใจให้ผู้บาดเจ็บนะครับผมโอ้โหเฉี่ยวชนกับรถยนต์เก๋งคันนี้นะครับ นี่ครับเป็นรถยนต์เก๋งท่าน
ขับเข้าไปเลย
ไม่รู้ นะครับใช้รถใช้ถนนมุ่งหน้ามาจากวังขยงนะครับชะลอความเร็วนิดนึงนะครับเห็นแสงไฟวาบๆของพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงอยู่ณเวลานี้นะครับชะลอความเร็วนิดนึงเดี๋ยวจะเกิดเหตุซ้ำซ้อนนะครับผมเป็นรถยนต์เก๋งนะครับ4กไก่พพาน5281กรุงเทพมหานคร4กไก่พพานกรุงเทพมหานครนะครับ5281นะครับจากรถยนต์เก๋งกับรถจักรยานยนต์ผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับขณะนี้ทำการเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงแล้วนะครับผมขอให้พี่ผู้ชายนั้นได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับ ท่านที่ใช้รถใช้ถนนมุ่งหน้ามาจากวังขยงเข้าปลวกแดงนะครับบนถนน3245นะครับระมัดระวังนิดนึงเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแก่พี่อาสากู้ภัยปลวกแดงของเราที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ณเวลานี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องประชาชนขอบคุณพลเมืองดีทุกท่านทุกนายด้วยนะครับ ที่เห็นอุบัติเหตุแล้วนะครับช่วยแจ้งเหตุแล้วก็รีบเข้าทำการช่วยเหลือนะครับผมจนสามารถเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลปลวกแดงไปแล้วนะครับ นี่ครับขอบคุณพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงทุกท่านทุกนายด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้บาดเจ็บนั้นถึงโรงพยาบาลปลวกแดงแล้วนะครับโดยกู้ชีพ140ของกู้ภัยปลวกแดงของเรานะครับผมนะครับพร้อมด้วยพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงทุกท่านทุกนายนะครับเข้าช่วยเหลือนะครับหน้าปากทางเข้า โรงกระทะนะครับผมตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับท่านที่มุ่งหน้ามาจาก วังขยงเขาน้อยของเจ็ดโกกนะครับบนถนน3245นะครับผมมีอุบัติเหตุอยู่ปากทางเข้าโรงงานกระทะนะครับผมหรือตรงข้ามเยื้องๆกับตะวันแดงเก่านะครับ ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับมีอุบัติเหตุอยู่กลางถนนอยู่ณเวลานี้นะครับกีดขวางเส้นทางการจราจรนะครับ2ช่องทางเลยนะครับผม เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์กับรถยนต์เก๋งนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับขณะนี้กู้ชีพของกู้ภัยปลวกแดงได้ทำการเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปลวกแดงแล้วนะครับก็ขอให้พี่นั้นได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับผม นี่ครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับขอให้ได้รับความปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับผม อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสวัสดีพี่น้องแฟนเพจแจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงนะครับผมพร้อมด้วยพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการกู้ภัยปลวกแดงนะครับมีอุบัติเหตุบนถนน3245นะครับปากทางนะครับโรงกระทะหรือเยื้องๆกับตะวันแดงนะครับผม เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์กับรถยนต์เก๋งนะครับผมมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายเป็นชายนะครับขณะนี้กู้ภัยปลวกแดงกู้ชีพของกู้ภัยปลวกแดงเข้าทำการช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นและนำส่งโรงพยาบาลปลวกแดงแล้วนะครับผม ท่านที่ใช้รถใช้ถนนมุ่งหน้ามาจากเขาน้อยนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวจะเกิดเหตุซ้ำซ้อนนะครับแก่พี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดงที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ณเวลานี้นะครับนี่ครับท่านที่มุ่งหน้ามาจาก เขาน้อยวังขยงนะครับ บนถนน3245มุ่งหน้าเข้าปลวกแดงนะครับ ปากทางโรงกระทะนะครับ เป็นอะไรครับ มันเป็นไร
ช่างกุญแจอยู่
ไม่มันเป็นอะไร
กุญแจหัก
โอ้กุญแจหักก็ใช้ครีมดึงออกเลย มันจะบาดมือเด้ มีครีมปะ
มีแต่แบบเป็นหลอด
เอาสบอเอาสบอ
เดี๋ยวไม่บอกมีเป็นซอง
นี่ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวทำการเคลื่อนย้ายนะครับลงข้างทางนะครับ เคลื่อนย้ายลงข้างทางนะครับ ให้กับ ผู้สัญจรไปมาจะได้ ใช้ถนนอย่างปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ก็ระมัดระวังก่อนนะครับ ผมใช้ความระมัดระวังให้มากขึ้นนะครับ ผม นี่ครับพี่อาสากู้ภัยปลวกแดงนะครับ พร้อมด้วยพลเมืองดี รีบเข้าทำการช่วยเหลือเป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์กับรถยนต์เก๋งนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับณจุดเกิดเหตุนะครับ ผม เข้าตรงนี้เลยนะครับ โอ้โหเข้าประตูด้านหน้าของรถยนต์เก๋งนะครับ ผม นี่ครับ ระมัดระวังนะครับ ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนมุ่งหน้ามาจากเขาน้อยวังขยงนะครับ ระมัดระวังนิดนึง เดี๋ยวจะเกิดเหตุซ้ำซ้อนนะครับ ขณะนี้มีอุบัติเหตุอยู่นะครับ ผมปากทางเข้าโรงงานกระทะนะครับ ผม ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ บนถนน 3245 นะครับ เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์กับรถยนต์เก๋งนะครับ ผมได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งราย ขณะนี้พี่ๆกู้ภัยปลวกแดงได้ทำการเคลื่อนย้ายนะครับ ส่งโรงพยาบาลปลวกแดงแล้วนะครับ ขอให้พี่เขาปลอดภัยอย่างมากที่สุดนะครับ ผม แจ้งข่าวเตือนภัยปลวกแดงพร้อมด้วยพี่ๆอาสากู้ภัยปลวกแดง นะครับ ขอบคุณทุก